สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปทุกท่าน วันนี้ผมมีรถมาแนะนำครับ TOYOTA ALTIS 1.8G ปี 2013 สีดำ คันนี้ไฟหน้าเป็นมัลติรีเฟลกเตอร์ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างติดสเกิร์ตมารอบคัน ไฟท้าย LED มีสปอยเลอร์ด้านหลัง ด้านล่างไฟทับทิม คันนี้ล้อแม็กขอบ 16 ที่ปรับกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์อยู่ที่ 247,000 โล ระบบเกียร์ออโต้ เบาะหนังสีดำทั้งด้านหน้าและหลัง ราคาคันนี้อยู่ที่ 285,000 บาท ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อที่ไลน์ด้านล่างได้เลยครับ